ครั้งนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทคะ
ใช้เงินออกรถหกบาทครับ
กี่วันรู้ผลคะ
สองสามวันครับรู้ผล
สองสามวัน รู้ผลเนาะ
ครับ
สภาพรถเป็นไง สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ เซลล์ขายรถเต็นท์ Ae Autocar นะคะ วันนี้จะมารีวิวปล่อยรถเจ้า Isuzu D-Max แคปปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะคะ อย่าไปดูกันค่ะว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรแล้ว ใช้เงินในการออกรถครั้งนี้ไหม สวัสดีค่ะลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
สวัสดีครับ ขับรถครับ
อาชีพขับรถนะคะ เอกสารยุ่งยากไหมคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ
เอกสารไม่ยุ่งยากเนาะ
ครับ
ครั้งนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทคะ
ใช้เงินออกรถหกบาทครับ
กี่วันรู้ผลคะ
สองสามวันครับรู้ผล
สองสามวัน รู้ผลเนาะสภาพรถเป็นไงคะ
ครับ
โอเคไหมคะ ถูกใจไหมคะ
สภาพรถโอเคครับไม่เฉี่ยวไม่ชน
ลูกค้าบอกว่ามาดูวันแรก ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนวันแรก <laughs> เพราะว่ารถใหม่กว่าที่คิด
รถใหม่กว่าวันที่มาจอง
วันนั้นไม่ใช่คันนี้อะวันนั้น
วันนั้นวันนั้นไม่ใช่คันนี้
ค่ะงั้นอ้อมก็ขอมอบรถคันนี้ให้แก่ลูกค้าเนาะเดินทางในสวัสดิภาพ
ครับ
แล้วก็ไปค้ำกุลค้ำจูนช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ทำมาหากินค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ